สวัสดีครับ ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผม วันนี้ได้เวลากู้ตุ้มกันอีกแล้วจ้า วันนี้นะครับณวันที่สามพฤษภาคมสองห้าหกแปดนะครับผม อ่าเอาเหยื่อไปใส่ใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ไปกู้สี่ลูกห้าลูกได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะกู้กี่ลูกนะครับ ก็ขอโทษขออภัยนะครับ ที่ไม่ได้ทำคลิปเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วก็ ช่วงนี้ปลาหายากนะครับ น้ำขึ้นน้ำลงบรรยากาศน้ำก็แปรปรวนนะครับ ก็ช่วงนี้ก็กู้บ้างเว้นบ้าง กู้บ้างเว้นบ้างนะครับ กู้วันเว้นวันนะครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังทำตุ้มใหม่นะครับ ไปดูกันครับ วันนี้จะได้มากได้น้อยนะครับ เต็มลำหรือเปล่าไป โอเค ลูกแรกทำการลงจอดนะครับ
ให้มันมาลงเบ็ดนี่
โอเคครับ ลูกแรกลงน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นะครับ ลูกแรกก็ทำการปลดหลักอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะพอมีตัวหรือเปล่านะครับสำหรับลูกแรก มาแล้ว เสียงไม่ค่อยเท่าไหร่
อืมไม่ได้ตัว
อืม ก็มีนิดหน่อยครับ สำหรับลูกแรกนะครับผม
ไม่ค่อยมีตัว
ไม่ค่อยได้ไง
อืมไม่ค่อยมี
หนูว่าน้ำไม่ค่อยไหลนะ
ไม่ใช่ น้ำมันปั่นป่วน
น้ำมันไอ้นี่ ก็สักประมาณเกือบยี่สิบตัวได้นะครับ ไม่มากไม่มายนะครับลูกแรก
ไม่ค่อยมีตัว เดี๋ยวย้ายที่
จะทำการใส่อาหารและย้ายนะครับ
อืม
นะครับทำการใส่อาหารลูกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ลงต่อนะครับเขาทำการย้ายนิดหน่อยนะครับ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ทำการปิดฝาแล้วลงต่อนะครับเดี๋ยวไปต่อกันลูกที่สองนะครับผม ไปจ้าไปต่อกันลูกที่สองครับผม อ่า อ่าลูกที่สองเก็บตัวลงจอดอีกแล้วครับ ก็จะอยู่ห่างกันไม่เท่าไหร่นะครับ
ไหลขึ้นกลัวจะไม่มีตัวเนี่ย มีตัวมีตัวแล้วเก็บกลับขึ้นหมดอะ
ลูกที่สองนะครับลงน้ำเป็นที่เรียบร้อย
ไม่มีตัว น้ำมันไหลแปลกน้ำมันไหลขึ้นด้วย
ไม่มีตัว โอเค ลูกที่สองฟาวครับ
เดี๋ยวย้าย ย้ายไปทางนู้น
ไป ถ้าไปต่อกับลูกที่สามนะครับผม
น้ำมันไหลแปลก
ลูกที่สองฟาวน้ำมันไหลย้อนนะครับ ไม่ได้ระดับ ปากก็ไม่เข้า
ไม่เข้าก็ทำไงได้ โอ้ยเยี่ยงนะ
งาหัก
อืม
โอเคไม่ใช่ไม่เข้านะครับแต่งาหักนะครับ
งานหักถึงว่า
โอเคลูกที่สองฟาวเพราะงาหักนะครับ
เออจังเลย
ก็เลยไม่มีตัว เดี๋ยวไปต่อกับลูกที่สามนะครับผม ไปทำการเก็บเลยนะครับลูกนี้ ไปจ้าไปต่อกับลูกที่สามนะครับผม ไป วันนี้จะหมานไม่เอ่ย ลูกแรกก็ได้รวมยี่สิบกว่าตัวนะครับก็ไม่มากนะครับผม โอเคสำหรับลูกที่สามนะครับลงจอดจ้า นะครับ ลูกที่สามนะครับขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับมีตัวอยู่เหมือนกันนะครับ
พอกันเลย
อืมพอได้นิดหน่อยนะครับแต่อาหารไม่หมด พอได้พอได้ไม่มากไม่หมายนะครับ
ไม่ได้เอาไปเก็บมันน้องดีกว่าเอาไปเก็บไว้เลย
โอเค
ตุ้มต่อ
เดี๋ยวไปต่อกับลูกที่สี่นะครับผม
ดูลงแพกูดีกว่ายังดีกว่า
เสื้อก็ถอดไปเลย นั่งใส่แล้วนะจะหลุดแล้ว
ไม่ค่อยดี
มาแล้ว
อืม เอา เออตายหมดแล้ว
ฮะเพิ่งใส่น้ำเมื่อกี้นี้ อืมอืมอืมหืมอืมหืมอืมหืมพอได้ครับลูกที่สี่เอาเรื่อง โอเค ทำการใส่อาหารแล้วลงต่อเลยนะครับสำหรับลูกที่สี่ จ้าจบภารกิจนะครับสี่ลูกนะครับวันนี้เต็มลำตามท้องเรื่องจ้า เต็มลำเรือนะครับเต็มลำ พอได้เลย เยอะกว่าทุกวันนะครับ โอเคกลับบ้านได้จ้า ใหญ่ๆโม่งๆนะครับวันนี้ อ่า